Obster on Tour เนี่ยจะพาไปซ้ำสอง สาม สี่ ห้ากันที่แซลม่อนซูชิเพราะว่าแซลม่อนเขาสดมาก ไปดูกันเลยครับ พอลงสะพานพระราม 5 ครับ ตรงมาเรื่อยๆ ด้านซ้ายมือครับ สักนิดเดียวนะ มันไม่ไกลมากก็จะเจอร้านแซลม่อนซูชิครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ คือตรงลงจากสะพานพระราม 5 เลยครับ ด้านซ้ายมือนะ นี่จะถึงแล้วครับ เห็นธงธงไหมธงธงสีแดงๆ นั่นละครับ เราเข้ามาถึงกันแล้วครับผมแซลม่อนซูชิครับ จะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านของน้องผมเอง เราถึงได้บอกว่ามาซ้ำสอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายลงทุกครั้งนะ นี่ครับบรรยากาศของหน้าร้านนะครับ นี่หาไม่ยากเลยครับ หรือว่า search Google Map มาก็หาไม่ยากเลยครับ นี่ครับ จะบอกว่าที่มาบ่อยเพราะว่าแซลม่อนเขาอร่อยมากๆเลย แล้วก็สำคัญของแซลม่อนเนอะคือมันต้องสด เดี๋ยวนะ เปิดเข้ามาอย่าตกใจนะครับ นี่ครับ มีผลิตภัณฑ์อื่นด้วย นี่อุปกรณ์มือถือทั้งหลาย ระหว่างทานครับ ถ้าใครอยากจะมาติดหน้าจอมาซ่อมนะครับ ก็แวะมาได้เลยเหมือนกันนะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่า จุดประสงค์ของการมาวันนี้นะ จริงๆ นอกจากแซลม่อนแล้ว เราอยากกินกุ้งนะครับ แล้วก็แซลม่อนดองซีอิ๊วครับ เอ๊ะ ดองซีอิ๊วหรือดองน้ำปลา ไม่รู้ละ <laughs> แต่อยากกินนั่นแหละ อยากกินแบบสดๆ เนาะ <laughs> ฮ่าๆนี่ครับ เราก็เริ่มกันด้วยข้าวหน้าแซลม่อนก่อนนะ แซลม่อนเนื้อแบบสดๆ สีสวยๆ แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆ นี่มาแล้ว นี่ครับจุดประสงค์ของการมาวันนี้ครับ โอ้โหมันคือดองซีอิ๊วดองน้ำปลาไม่รู้ล่ะ แต่ว่าจะบอกว่ามันดูน่าทานมากๆเลย ดูสีสิครับ โอ้ย ขนาดตัดคลิปนะ ก็ยังน้ำลายไหลอยู่เนี่ย น้ำลายสอปากอยู่เลย แล้วก็อร่อยมากเลยครับ คือไข่ดอง เอาละครับ นี่ให้ดูกันอีกครั้ง โอ้ยตายแล้ว น้ำลายไหลมากจริงๆครับ มา เดี๋ยวจะไปชิมให้ดูนะ โอ้ตายละตัดไปก็แบบน้ำลายไหลเนาะ สาหร่ายก็มาแล้ว มาเราไปชิมกันเลยครับ เราเริ่มจากแซลม่อนหนาๆสดๆเนาะนี่ โอ้ย ตายละ ขนาดว่าเพิ่งทานมาตอนบ่ายนะ แล้วก็อิ่มมากตอนนี้ แต่ว่าพอตัดคลิปนี้ก็โอ้ยตายละ น้ำลายไหล น้ำลายสอมาก <laughs> เอาละครับ แล้วเรามาชิมแซลม่อนนะ มา นี่หยดติ๋งๆเลย หยดติ๋งๆเลย โอ้โห คือตายละ คือมันดีมากๆเลยครับ แล้วมันสดมากๆนะ เอาล่ะ จริงๆทานให้อร่อยเนอะ นี่ เราเอาข้าวห่อด้วย เอาสาหร่ายห่อข้าวด้วย เอาละครับห่อซะเนาะ เอาละครับแล้วก็ มันเป็นข้ออ้างอะ <laughs> มันเป็นข้ออ้างของการทานเนอะ <laughs> ให้ตากล้องเขาถ่ายไปเนาะ <laughs> แล้วเราก็แบบกินยั่วๆเขาเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนะเราต้องใส่น้ำจิ้มทะเลด้วยจะได้แซ่บๆขึ้นมาอีกเนาะ นี่เลยนี่เลย เอาละครับ หม่ำกันเลยครับ มันไม่ค่อยเห็นเนาะตากล้องถ่ายอะไรอะ <laughs> เอาใหม่งั้นเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบ <laughs> มันเป็นข้ออ้างอะจริงๆแล้วอะก็คือเขาถ่ายตัดแบบอะไรเนี่ยเห็นอะไรไม่เห็นตอนกินจัดๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอีกรอบนึงแล้วกันนะ <laughs> จริงๆมันเป็นข้ออ้างเนอะ <laughs> คือมันอร่อยแหละ <laughs> ก็เลยต้องอ้างเนาะ ใกล้จะหมดแล้วว่ะ <laughs> ตากล้องแบบอะไรวะ <laughs> ทำไมยังไม่ได้ทานบ้างเลยนะ มากินยั่วอยู่ได้ใช่ไหม ละเราก็ตักกันอีกรอบเนาะ <laughs> เทคสองเทคสอง มา นี่เลย โอ้โห น้ำจิ้มมันหยดใส่มือใช่ไหมแบบแบบ <laughs> เอาละครับแล้วมาชิมไข่ดองกันดีกว่านะ นี่ คืออร่อยมากๆ เพราะว่า มันไม่มีความคาวเลย บางคนที่ไม่ชอบทานไข่ดิบเนาะอาจจะรู้สึกว่าไข่คาวนะแต่ว่าไม่เลยครับ คือพอดองแล้วอร่อยมากๆอ่ะ นี่ อันสุดท้ายเดี๋ยวเราชิมกุ้งซะหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะได้ปล่อยให้ตากล้องเขาไปทานบ้าง <laughs> นี่เลยครับกุ้งสดๆเลย โอเค มันอร่อยมากๆเลยนะครับ จะบอกว่าใครผ่านมาเส้นพระราม 5 นะ แวะมาได้เลยครับ หรือ search Google มาได้เลย Salmon Sushi ครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ